ช่วงที่สาม Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังรพสตหนองสามวังหนึ่งอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับหลังจากที่เราได้ทำ เอ็ม โอ ยู สถานศึกษาชุมชนและภาคีเครือข่ายต้านบุหรี่ไฟฟ้าที่โรงเรียนชุมชนประชานิกรอำนวยเวชนะครับ มาวันนี้ครับผู้ที่ทำ เอ็ม โอ ยู ได้มาร่วมกันลงพื้นที่เพื่อขยาย เอ็ม โอ ยู ที่เราทำเนี้ยให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุดกับเด็กและเยาวชนและชุมชนในอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับวันนี้ได้รับความร่วมมือจากพี่ๆอสมที่ยืนอยู่ข้างๆผมนะครับผอ.โรงเรียนและผอ.รพสตร่วมกันลงพื้นที่ในการที่จะรณรงค์ให้ชาวชุมชนเนี่ยทราบถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดนะครับสำหรับภาพในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวติดตามผมไปพบกับความเข้มแข็งของ เอ็ม โอ ยู ที่เราจะทำการขยายกันในวันนี้ที่รพสตหนองสามวังหนึ่งครับ ครับท่านผู้ชมครับและอีกหนึ่งเสาหลักที่ทำ เอ็ม โอ ยู นะครับแล้วจะขาดไม่ได้เลยก็คือโรงเรียนเพราะโรงเรียนอยู่ใกล้ชิดกับเด็กและเยาวชนมากที่สุดนะครับและที่อยู่ขวามือผมครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนประชานิกรอำนวยเวชครับและคุณครูทั้งหมดนี้นะครับผอ.ครับ หลังจากทำ เอ็ม โอ ยู แล้วพร้อมไหมครับเชิงรุกที่เราจะไปช่วยเหลือลูกศิษย์ของเรา
พร้อมมากค่ะ ในส่วนของโรงเรียนนะคะ หลังจากที่ได้ทำ เอ็ม โอ ยู เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะคะ เราจะได้มาลงพื้นที่ร่วมกันกับรพสตหนองสามวันหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะลงพื้นที่ดูสภาพจริง แล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้ากับชุมชน เพราะว่าการขับเคลื่อนคือจะเป็นทั้งบ้านวัดโรงเรียนเราจะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูท่านผอ.เนี่ยให้ความรู้กับพี่ๆอสมและปล่อยแถวอสมร่วมกับทางคุณครูนะครับลงสู่พื้นที่ด้วยกันครับ ครับท่านผู้ชมครับและที่ยืนอยู่ทางขวามือและซ้ายมือผมนะครับ จากรพสตหนองสามวังหนึ่งและนี่คือท่านผู้อำนวยการสวัสดีครับผอ.ครับและด้านหลังผมนะครับพี่ๆอสมที่เข้มแข็งครับผอ.ครับในเรื่องของตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยแล้วยาเสพติดเนี่ยมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับทางผอ.มีแนวนโยบายเชิงรุกอย่างไรที่จะ สื่อให้กับพี่น้องชาวชุมชนเนี่ยเขารู้ถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าครับ
จริงๆแล้วในในเรื่องของยาเสพติดนะคะ ที่นี่ก็ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเราเนี่ยก็ทำเชิงรุกอยู่เป็นประจำหรือว่าทำมานานแล้ว แต่นี้ ตอนนี้อาจจะเพิ่ม บุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ในเชิงรุกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรื่อง ให้ความรู้ หรือความเข้าใจเกี่ยวกับยาเสพติดของของพี่น้องอสมเราเนี่ยเพราะว่าพี่น้องอสมเราใกล้ชิดกับชุมชนมากที่สุดก็ จะจะเพิ่มตรงนี้เข้าไปแล้วก็ตอนนี้ก็คือ อาจจะมีการเชิงรุกอีกอย่างหนึ่งก็คือลงพื้นที่ลงพื้นที่เพื่อที่จะรู้ข้อเท็จจริงหรือว่าข้อมูลของของพื้นที่ที่ที่จริงมากขึ้นนะคะก็ รณรงค์หรืออะไรพวกนี้ค่ะทำทำทำหมดค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับผอ.สั่งแล้วนะครับว่าจะต้องลงพื้นที่รณรงค์จริงเอาละครับทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงพี่ๆอสมว่าพร้อมไหมที่เขาจะลงไปกับท่านผอ.ครับ เสียงดังฟังชัดครับพร้อมครับ
ดิฉันในนามของผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสำวังเห็นว่าหลังจากที่ทำที่ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสำวังได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับทางโรงเรียนชุมชนประชานิกรอำนวยเวชและภาคีเครือข่าย หลายภาคส่วนที่มีวัตถุประสงค์เพื่อจะรณรงค์ให้เด็กและเยาวชน รวมทั้งประชาชน ได้ตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าที่มีผลต่อสุขภาพและในปัจจุบันนี้บุหรี่ไฟฟ้าก็เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสำวัง เมื่อได้รับการประสานจาก โรงเรียนชุมชนประชานิกรอำนวยเวชและชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ภายใต้สมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ และรายการเลิกบุหรี่ดีต่อใจปีที่เจ็ดทางททบห้าว่าจะลงพื้นที่มาทำกิจกรรมที่ต่อเนื่องหลังจากที่ทำ เอ็ม โอ ยู โครงการสถานศึกษาชุมชนและภาคีเครือข่ายต้านบุหรี่ไฟฟ้า บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเปิดโครงการ ลงพื้นที่ชุมชนหลังทำ เอ็ม โอ ยู ต้านบุหรี่ไฟฟ้าเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ณ บัดนี้ค่ะ
วันนี้นะคะเรามาร่วมต้านบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ในชุมชนของเรา เด็กที่รู้จักบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ เพราะว่ามีอะไรสื่อออนไลน์ ยาสูบบุหรี่มวน แล้วก็มาเป็นซิก้า แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า ตอนนี้สูบบุหรี่ไฟฟ้ามากี่ปีแล้ว
น้องดูดตั้งแต่อายุสิบสี่ค่ะสามปี
โอ้สามปีแล้ว แล้วตอนนี้พี่ถามหน่อยว่าเขามีอาการอะไรไหม
มีไอค่ะ
ไอนานไหม
ไอเรื้อรังเลยค่ะ
แล้วได้พาไปหาหมอไหม
ไปค่ะ
หมอว่าเป็นไร
หมอบอกว่าเป็นผลกระทบของการดูดบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
แล้วเขาหยุดไหมตอนเนี้ย
ไม่หยุดค่ะ
อ่า สรุปไม่หยุด แล้วเคยคุยกับเขาไหมว่าอายุจะสั้นลง
คุยค่ะ แต่เขาไม่ฟังเขาดื้อ
เขา เขาไม่ฟังดื้อ
ใช่ค่ะ
สังเกตไหมว่าเรื่องอื่นๆเปลี่ยนแปลงแล้วมีอะไรในร่างกายเปลี่ยนแปลงบ้าง
เขาไม่ค่อยกินค่ะ
อ่า พอสูบบุหรี่ไฟฟ้าไปแล้วไม่ค่อยกิน ผอมไหม
ผอมค่ะ
น้ำหนักลงไหม
ลงค่ะ
แล้วกลางคืนกลางมันเหมือนนี่ไหมกลางกลางกลางคืนไม่นอนกลางวันนอน
กลางคืนไม่นอน ใช่ค่ะ
อ่าฉะนั้นบุหรี่ไฟฟ้าตัวมือให้อสมสุนันท์เลยค่ะเพราะฉะนั้นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่ผลแค่ตรงนั้นอย่างเดียวนะสังเกตไหมว่ากลายเป็นว่าไม่นอน แล้วกลิ่นหอมมีแต่รสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลต อ่าทำให้หลายๆคนเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าอย่านึกว่าลูกหลานเราใส่น้ำหอมเนาะ เพราะว่าเอากลิ่นตัวเหมือนน้ำหอมเลยปรากฏว่าเป็นกลิ่นบุหรี่ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นฝากอสมนะคะเราเตรียมลงพื้นที่เพื่ออะไรไหมแต่สิ่งที่สำคัญอันดับแรกคือดูคนในบ้านก่อน ถูกไหมคะแล้วดูรอบข้างเพราะฉะนั้นเราต้องมีการเรียกและพูดคุยเพราะฉะนั้นเราเตรียมลงปฏิบัติการที่จะลงพื้นที่ต้านบุหรี่ไฟฟ้าในชุมชนพร้อมไหมคะ
ต่อจากนี้ไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรม ลงพื้นที่นะคะ ขอให้พวกเราที่ได้นำความรู้ที่อบรมจากข้างบนเมื่อกี้นะคะลงพื้นที่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ กับชุมชนของเราค่ะ
พี่น้องอสมทุกคนพร้อมลุยไหมครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตมาเยี่ยมบ้านนะคะเออนักเรียนรุ่นใหม่ต้านบุหรี่ไฟฟ้านะคะพอดีเราเห็นน้องนักเรียนเคยมีประวัติเรื่องของการเสพบุหรี่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าก็เลยพาอสมแล้วก็คุณครูมาดูพฤติกรรมของเด็กว่าดีขึ้นไหมหลังจากมีการอบรมไปแล้ว น้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
น้องก็ก็ดีขึ้นนะคะ พัฒนากลับกลับมาจากเข้าโครงการน้องก็รู้สึกว่าสุขุมขึ้นใจเย็นขึ้นพูดจามีเหตุมีผลขึ้น
ค่ะ ค่ะ งั้นอ่าน้องอยู่ไหมคะวันนี้
น้องอยู่ค่ะ
อ่า ค่ะเชิญค่ะน้องดาร์ทค่ะสวัสดีครับ
น้องญี่ปุ่น
อ้าวน้องดาร์ทไปอบรมกับป้าหมอมาเป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นมานิดนึงครับ
ดีขึ้นมานิดนึงอ่าก็ยังดีอ่ะ
เขาบอก เอ๊ะ
สิบสิบคะแนนได้กี่คะแนนคะ
ก็ห้าครับ
ให้เต็ม
อ่าโอ้ยก็ถือว่าไปถือ เยี่ยมนะ
เขาบอกหมอปุ้มมาใจดีมากเขาบอกหมอปุ้มดูแลดีมากแล้วเขากลับมาเขาบอกโต๊ะหนูว่าหมอปุ้มดูแลหนูดีมากเลย
อ่า อืมเพราะฉะนั้นหนูจะแนะนำคนอื่นได้ไหมครับที่ว่าจะไปเข้าโครงการแบบนี้ ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าอ่าห้าคะแนนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะแล้วก็จะส่งต่อสู่ชุมชนจะได้เป็นตัวอย่างอย่างน้อยเด็กแถวเนี้ยเขาจะได้ เข้าร่วมโครงการต่อไปแล้วอย่างน้อยผู้ปกครองก็จะได้ไม่รู้สึกอายไม่รู้สึกกลัวว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ วันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยายตายายค่ะ ตอนนี้คุณหลานเป็นยังไงบ้างคะ ก็ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือแย่ลง หรือว่าเหมือนเดิม
รู้สึกว่าจะดีขึ้นหน่อย
อ่าเนี่ยแหละสิ่งที่ชื่นใจ
ดีใจ
เออ เออ แสดงว่าดีขึ้นใช่ไหม
ใช่
เออพอมันไปมันก็ไปแล้ว
ยังเมื่อก่อนเรียบร้อยหมด
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นโครงการที่ที่ทำมาเนี่ยไอ้เรื่องต้านบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าอะไรต่างๆยาเสพติดเนี่ยถือว่าดีมากค่ะ และชุมชนก็ให้ความร่วมมือค่อนข้างดี
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลัง หากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจจะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าหรือธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป